สามสิบสาม การอัศจรรย์ของพระเยซูคริสต์ ตอนที่ สิบเอ็ด ทรงรักษาชายตาบอดสองคน เรามาแสวงหาไปด้วยกันนะครับ ในตอนนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจาก ที่พระองค์ได้ทรงรักษาลูกสาวของไยรัสนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยพระองค์ก็ออกจากบ้านของไยรัส แล้วก็ได้พบกับชายตาบอดสองคน ชายตาบอดสองคนเนี่ยมาหาพระองค์แล้วก็ทูลกับพระองค์ว่าบุตรดาวิดเจ้าข้าขอเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลายเถิด และเมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในเรือนนะครับ ชายตาบอดก็ได้ตามพระองค์เข้าไปในเรือนนั้นด้วย พระเยซูทรงถามเขานะครับว่าเจ้าเชื่อว่าเราสามารถจะกระทำการนี้ได้หรือนะครับ เขาทูลพระองค์ว่าเชื่อพระเจ้าข้า แล้วพระองค์ก็ได้ทรงถูกต้องตาของพวกเขาแล้วก็ตรัสว่าให้เป็นไปตามความเชื่อของเจ้าเถิด แล้วตาของพวกเขาก็หายกลับมาเห็นได้ดีนะครับ พระองค์ได้ทรงกำชับเขานะครับว่า จงระวังอย่าให้ผู้ใดรู้เลย แต่เมื่อเขาไปจากที่นั่นแล้วก็เผยแพร่กิตติศัพท์ของพระองค์ทั่วแคว้นนั้น จากเรื่องราวตรงนี้นะครับ เราได้เห็นถึงชายตาบอด เรื่องราวของคนตาบอดในพระคัมภีร์เนี่ยได้มีพูดไว้หลายตัวอย่าง อันนี้ก็เป็น หนึ่งใน หลายๆเคสที่เกิดขึ้นนะครับ ที่มีคนตาบอดมาหาพระองค์ คนตาบอด สำหรับเราทั้งหลายในวันนี้คืออะไรครับ ความหมายของตาบอดนั้นก็คือการที่มองไม่เห็น โลกของคนตาบอดเนี่ยคือโลกมืด เพราะความสว่างเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ เมื่อเขาไม่สามารถมองเห็นความสว่าง ทุกอย่างรอบตัวของเขาก็จึงเป็นสิ่งที่ดำมืด เราทั้งหลายนะครับ เดิมทีก่อนที่เราจะมาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ พวกเราทุกคนล้วนเป็นคนบาปที่ดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ความบาป โลกนี้ถูกปกคลุมไปด้วยความชั่วร้าย ของซาตาน มารร้ายนั้น ปกครองโลกนี้ไว้ ดังนั้นสิ่งที่ซาตานได้กระทำก็คือมันได้ เปลี่ยนโลกนี้ให้กลายเป็นอาณาจักรแห่งความมืด หลังจากที่เราได้เชื่อพระองค์ พระองค์ได้ทรงย้ายเราออกมาจากอาณาจักรแห่งความมืดครับ พระองค์นำเรา ไปสู่อาณาจักรแห่งพระบุตรที่รักของพระองค์ นั่นก็คืออาณาจักรแห่งความสว่าง พระเจ้าทรงเป็นความรักและพระองค์เป็นความสว่าง พระองค์นั้นเป็นต้นกำเนิดของความสว่าง ซาตานเป็นความมืด สิ่งที่ตรงกันข้ามกับมันนั้นก็คือความสว่าง สิ่งที่เราได้เห็นก็คือชายสองคนนี้ตาบอด เป็นสภาพการเดียวกับ ตัวเราทั้งหลายก่อนที่เราจะเชื่อพระองค์เรามีสภาพการเช่นนี้ครับคือเราตาบอด เราเป็นคนบาปที่ หลงอยู่ในโลกนี้ อยู่ในอาณาจักรแห่งความมืดนี้ ตาของเรามองไม่เห็น เมื่อความมืดเข้ามาถึงความผิดบาป ก็ได้เกิดทวีมากขึ้น สังเกตนะครับอะไรที่มันลับตาคนอะไรที่มันมืดๆเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีเหลือเกินในการที่จะกระทำบาปโจรจะปล้นก็ตอนนั้นแหละครับ จะฉ้อโกงใครจะขโมยของใครก็ตอนนั้นแหละครับง่ายที่สุดแล้วนะครับอะไรที่ไม่มีคนอื่นเห็นอะไรที่มันมืดมืดมัวมัวเนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่สะดวกมากต่อการกระทำบาปจึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่มนุษย์เราเนี่ยถึงได้มีการกระทำบาปยิ่งนับวันทวีมากขึ้นเรื่อยๆนั่นก็เพราะว่าเราทั้งหลายมนุษย์ทุกคนนั้นล้วนตกอยู่ภายใต้อาณาจักรแห่งความมืดนี้นั่นเอง แต่พระองค์ต้องการช่วยเหลือเราครับ คนตาบอดสองคนนี้ต้องการให้องค์พระเยซูคริสต์ทรงช่วยเหลือเขา ให้ตาเขานั้นได้เห็นสว่างขึ้นมาได้ ให้ตาของเขาได้หายบอด ในพระคัมภีร์นะครับหนังสือเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบแปด ได้พูดถึง ดวงตา แต่ในที่นี้ ไม่ใช่ ดวงตาทางภายนอก แต่เป็นตาใจนะครับซึ่งเป็นตาที่อยู่ภายใน เป็นดวงตาที่มองเห็นสิ่งซึ่งอยู่ภายใน เป็นดวงตาที่ทำให้เรามองเห็นทางด้านฝ่ายวิญญาณนะครับ เปาโลได้บอกกับเราว่าขอให้ตาใจของท่านสว่างขึ้น การที่เปาโลได้พูดเช่นนี้เพราะอะไรครับเพราะเดิมทีเขาก็เป็นอย่างนี้เช่นเดียวกันนะครับเดิมทีเขามีชื่อว่าซาโล ซาโลนั้นตาดีครับภายนอกเนี่ยตาดีแน่นอนนะครับเขาคอยที่จะสังเกตและก็ดูว่าเนี่ยใครที่เป็นคริสเตียนแล้วเขาก็จะไปข่มเหงไปจับกุมนะครับไปเอามาทรมานนะครับเอามาลงโทษนะครับเขาเป็น จะเรียกได้ว่าหัวหมู่ทะลวงฟันก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เดินหน้าที่จะจัดการกับคริสเตียน แต่ระหว่างทางที่เขาได้เดินไปที่ถนนที่จะไปยังเมืองดามัสกัสนั้นเนี่ย เขาได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์ขณะที่เขาพบกับองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ปรากฏเป็นความสว่างนะครับและเขาก็ล้มลงในทันที และหลังจากที่เขาได้รู้จักกับพระองค์แล้วเนี่ย เมื่อเขาลุกขึ้นมา เมื่อเขาลืมตาขึ้นเขาก็มองไม่เห็นอะไรแล้ว จากคนตาดีเขากลายเป็นคนตาบอดและเมื่อเข้าเมืองไปนะครับเขาได้พบกับอานาเนียพระองค์ทรง ให้อานาเนียมาช่วยรักษาเปาโลนะครับโดยการวางมืออธิษฐานบนตัวของเปาโลนะครับและเมื่อหลังจากนั้นเนี่ย เปาโลได้รับการวางมือแล้วก็เหมือนมีเกล็ดหลุดออกมาจากตาของเขาเขาจึงได้กลับมามองเห็นอีกได้ ความหมายในที่นี้นั่นก็คือเปาโลนั้น ได้ถูกเปิดตาใจของเขาแล้วครับเดิมทีก่อนที่เขาจะรู้จักก่อนที่เขาจะรู้จักกับพระเยซูคริสต์นั้นเนี่ย เขา ภายนอกตาดูดีนะครับมองเห็นได้แต่ตาภายในมืดบอดสนิทเลย เขาบอกว่าเขารักพระเจ้าแต่เขาทำการข่มเหงคริสตจักรของพระองค์นะครับพระองค์ตรัสถามว่าเจ้าข่มเหงเราทำไมนะครับเพราะว่าเขาได้ข่มเหงพระกายของพระคริสต์นะครับก็คือทำร้ายตัวของพระองค์เองนั่นเอง เราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับจะต้องมองเห็นในภาพนี้ด้วย ว่าเปาโลนั้นเนี่ย เขาได้มีการรักษาให้หายตาของเขาที่ถูกปิดไว้เนี่ยได้ถูกเปิดขึ้นแล้วนะครับเขาได้รับการรักษาแล้วตาใจภายในที่ของเขานั้นได้สว่างขึ้น การรักษาคนตาบอดในที่นี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันครับพระองค์ต้องการให้ เป็นแบบอย่างเป็นแบบเล็งให้กับเราทั้งหลายได้รู้ว่าวันนี้ เราทั้งหลายได้รับการรักษาแล้วตาใจของเรานั้นได้ถูก ทำให้สว่างขึ้นแล้วตาภายในของเราตาใจของเราได้ถูกเปิดออกแล้ว เราจะได้รู้ว่าในการที่พระองค์ได้ทรงเรียกเรานั้นเนี่ยพระองค์ได้ทรงประทานความหวังให้กับเราเมื่อเรามองเห็นพระเยซูคริสต์เราจึงมีความหวังเพราะว่าพระเยซูคริสต์นั้นเป็นความหวังอันสง่าราศีของเราทั้งหลายนะครับและพระองค์จะประทานมรดกให้กับเราทั้งหลายด้วยนะครับ มรดก ของพระองค์สำหรับวิสุทธิชนนั้นมีสง่าราศีอุดมบริบูรณ์เพียงไรนะครับเราจำเป็นต้องรู้นะครับว่าแท้ที่จริงเนี่ยพระองค์ประทานตัวของพระองค์เองให้กับเราทั้งหลายเป็นมรดก ซึ่งมีความล้ำค่ามีสง่าราศีอุดมบริบูรณ์เหนือกว่าสิ่งอื่นใดที่อยู่ในโลกนี้ วันนี้ถ้าเราเป็นคริสเตียน ถ้าเรามอง เราถูกเปิดตาใจของเราแล้วแต่เรากลับมองไม่เห็นพระองค์นี่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะครับ เรากลับเอาตาของเราไปมองในสิ่งของที่เป็นของของโลกนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะแสวงหาแต่สิ่งของที่เป็นของของโลกนี้ แต่ถ้าเกิดเราให้ยินยอมให้ตาใจของเราเฝ้ามองเพ่งพิศอยู่ที่พระองค์เราจะรู้ว่าพระองค์นั้นทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเราเป็นความหวังของเราเป็นมรดกของเราเป็นทรัพย์ล้ำค่าของเรา ใจของเราจะไม่ อะไรอาวรณ์กับโลกนี้เหมือนในอดีตอีกแล้วคนที่ตาบอดนั้นเขาก็จะมองเห็นในสิ่งซึ่งเป็นของของโลกนะครับนั่นคือเต็มไปด้วยความชั่วร้ายต่างๆนานา เราทุกคนในวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องได้รับการเปิดตาซึ่งมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าและให้ตาของเรานั้นยังคงที่จะเปิดอยู่เพื่อที่จะมองเห็นพระองค์ให้พระองค์เป็นความหวังอันสง่าราศีของเราทั้งหลายนะครับในที่นี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าพระเยซูได้ แตะต้องนะครับเหมือนกับที่อานาเนียได้ แตะต้องตาของ แตะต้องตัวของเปาโลนะครับในที่นี้พระเยซูได้แตะต้องตาของคนตาบอดทั้งสองคนนี้ พระองค์ได้ทรงวางมือบนเขาแล้วก็ โดยความเชื่อที่เขาได้มีอยู่ พระองค์ก็ได้รักษาเขาให้หายนะครับ อ๋อผมขอย้อนไปนิดหนึ่ง ในที่นี้จะเห็นได้ว่าแม้ว่าชายสองคนนี้จะตาบอด แต่เขามาหาพระองค์แล้วร้องทูลพระองค์ว่าอะไรครับ เขาร้องทูลว่าบุตรดาวิดเจ้าข้า ขอเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลายเถิด บุตรดาวิด ดาวิดคือใคร ดาวิดคือกษัตริย์นะครับ ซึ่งเป็น หนึ่งในบรรพบุรุษของชาวอิสราเอลนะครับ เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ และ พระสัญญาของพระเจ้าที่ได้ทรงประทานให้กับดาวิดเนี่ย ก็คือพระองค์จะตั้ง พงศ์พันธุ์ของดาวิดเนี่ยให้ ปกครอง เป็นนิจนะครับ และผู้ที่เป็น เชื้อสายของดาวิดนั้นก็คือองค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง ในเมื่อพระองค์มีเชื้อสายของดาวิดนั่นหมายถึงว่าพระองค์นั้นทรงเป็นกษัตริย์ของเขาทั้งหลาย คนที่ตาดีมากมายเลยนะครับ ที่มาหาพระองค์ให้พระองค์รักษามาติดตามพระองค์อะไรต่างๆ มีใครสักกี่คนที่มองเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์บ้างไหมครับ พระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกไว้นะครับ น้อยคนมากที่จะรู้ว่าพระองค์นั้นทรงเป็นกษัตริย์ แต่ในที่นี้ จะเห็นได้ว่า เขาทั้งหลายเรียกพระองค์ว่าบุตรดาวิด นั่นคือเขารู้ว่าพระองค์นั้นทรงเป็นกษัตริย์ของเขาทั้งหลาย เราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราต้องมองให้เห็นนะครับว่าถ้ายิ่งถ้าตาใจของเราได้ถูกเปิดแล้วเนี่ย เรายิ่งต้องมองเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของเรา เมื่อพระองค์เป็นกษัตริย์ของเรา เราเป็นพลไพร่ เราเป็นประชากรของพระองค์ เรามีหน้าที่ที่จะต้องกระทำตาม นอบน้อม เชื่อฟังนะครับ ไม่ต้องไม่แข็งกระด้างต่อ กษัตริย์ของเรานะครับ เรามีความยำเกรงพระองค์หรือเปล่า เราเกรงกลัวกษัตริย์ผู้ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ของเราทั้งหลาย หรือเปล่า ถ้าเรามองเห็นพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ เราก็ต้องมีใจที่ยำเกรงพระองค์ นอบน้อม เชื่อฟัง และกระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ นี่เป็นเรื่องราวที่เตือนสติเราทั้งหลายนะครับ ให้เราทั้งหลายมีใจที่จะ เปิดออก ตาใจของเราต้องเปิดออก เพื่อเราจะได้มองเห็นพระองค์ เราอย่าได้กลับไปตาบอดอีกนะครับ เราอย่าได้ไปอยู่ในความมืด ถ้าเราหลงไปอยู่ในความมืดนานๆ ตาเราก็จะเริ่มมองไม่เห็นแล้วครับ เวลาใครที่ถูกจับขังในคุกมืดเนี่ย นานๆไปเท่า ถ้านานมากๆเนี่ย ตาของเขาก็จะบอดได้ ตาของเราได้ถูกเปิดแล้วนะครับ เราอย่าได้ ชแวบเข้าไปหลงเข้าไปอยู่ในความมืดอีกเลยนะครับ แต่ให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในหนทางแห่งความสว่าง ให้เราตาของเรานั้นเพ่งพิศ อยู่ที่ตัวของพระองค์ เพ่งพิศว่าพระหัตถ์ของพระองค์ จะนำพาเราไปที่ใด ขอพระองค์ทรงโปรดนำพาเราทั้งหลาย เปิดตาของเราทั้งหลายให้เห็นอย่างชัดเจนและกระจ่างแจ้ง สรรเสริญและขอบคุณพระองค์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า